บุ๋ม ปนัดดายังอยู่ห้องไอซียู สาเหตุภูมิแพ้ขั้นรุนแรง ทำเอาตกใจเมื่ออยู่ๆ ไอจีพิธีกรสาว บุ๋ม ปนัดดา วงศ์ผู้ดีก็มีรูปของตัวเองกำลังนอนให้ออกซิเจนอยู่ที่โรงพยาบาล ทั้งยังเขียนแคปชั่นบอกไว้ด้วยว่า แม่ขอหยุดงาน1วัน เนื่องจากต้องเข้าห้องไอซียู ส่วนอาการอัปเดตเป็นยังไงจะแจ้งอีกทีนะคะ อันดามัน ด้านข่าวสดบันเทิงออนไลน์ก็ได้ติดต่อไปทางผู้จัดการส่วนตัวของพิธีกรสาว เพื่อสอบถามอาการ โดยผู้จัดการส่วนตัวนั้นได้อัปเดตอาการป่วยของบุ๋ม ปนัดดาว่า ตอนนี้คุณบุ๋มนั้นยังไม่ได้ออกจากห้อง ICU ยังต้องรอดูอาการไปก่อน ส่วนสาเหตุการป่วย หมอแจ้งว่าเป็นภูมิแพ้ขั้นรุนแรง ซึ่งตอนนี้ยังระบุไม่ได้ว่าเกิดจากสาเหตุอะไร คุณบุ๋มเข้าโรงพยาบาลเมื่อช่วงประมาณ 10 โมงเช้า อาการเบื้องต้นมีผื่นแดงขึ้นตามตัว จึงมาหาคุณหมอด้วยตัวเอง แต่ระหว่างการตรวจอาการกำเริบ จนหมอต้องนำตัวเข้าห้อง ICU ซึ่งขณะนี้บุ๋มยังพูดคุยได้ปกติ ยังไงก็ขอให้หายป่วยไวๆนะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ